ไอ้หมาววันนี้มาอีกแล้ว ไอ้หมาวไอ้หมาว มานี่มาเฝ้าแต่เช้าเลยค่ะ มาเฝ้าแต่เช้าเลยวันนี้ ไม่ได้มาทุกวันนะจ๊ะ มันหางยาวๆน้องเป็นตัวผู้ค่ะ คนน่ะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น คนน่ะ โอ้ย เอาเสาะเป็นเบิ่งเบิ่ง ดูไอ้หมาวมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หืม หืม มาทิ้งตัวข้างๆแม่เลยเหรอ ไอ้หมาวไอ้หมาวโอ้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  โอ้ยจะเป็นของไผพี่น้องเลยเป็นน่ะเป็นน่ะ หืม หืม ของใครพุ่นน่ะโอ้ยมันเอาสอบเป็นโอ้ย <laughs> พุ่นน่ะ หืม มันของใครอ่ะ เราบ่ได้มาทุกมื้อดอกค่ะเราบางมื้อเราก็มาเล่นนำค่ะ เพราะว่าบ่ได้ให้อาหารเรานานๆจั่งให้หัวปลาทู ถ้ามีนะคะแต่ว่าก็บ่ได้ให้อาหารเราเพราะว่าเรา มีบ้านอยู่ เราสิมาเล่นนำเป็นบางโอกาสค่ะ